One, two, three, come on!
สวัสดีครับ นี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วู้ฮู้ ครับวันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องโควิดเช่นเดิมนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบทำให้เราปวดหัวแล้วก็แพนิคได้ทุกวันนะครับ คราวนี้ก็มีเขาเรียกว่าคำแนะนำนะครับ ออกมาจากสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยนะครับ ชี้แจงนะครับ อันนี้อ่านตามเลยนะครับ ก็คือเผื่อใครขี้เกียจอ่านนะครับ จริงๆมันมีมาเป็นแบบเขาเรียกว่าแผ่น เอ สี่ ให้ท่านอ่านเลยนะครับ ยาวก็สัก สามสิบสี่สิบ บรรทัดนะครับ แต่ว่าอันนี้ย่อมาเลยนะครับ ก็ คือเขาสรุปว่าฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า บนร่างกายหรือถนนป้องกันไวรัสได้จริงหรือเปล่านะครับ ป้องกันได้ไหม มีประโยชน์จริงไหม และมีข้อเสียไหม มาดูกันครับ คือสมาคมโรคติดเชื้อเนี่ยก็ได้บอกว่าสำหรับการฉีดพ่นทำลายเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ บนร่างกายของคนเนี่ยบอกเลยบอกว่าไม่ได้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมาคมโรคติดเชื้อบอกว่าไม่แนะนำให้ทำถามว่าทำไมครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเชื้อเนี่ยมันอยู่ที่ที่ทางเดินหายใจนะครับ ซึ่งการพ่นยาฆ่าเชื้อในลักษณะดังกล่าวครับ คือการฉีดพ่นหรือว่าไปเดินผ่านที่แบบตู้อบเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถทำลายเชื้อได้อะมันก็อาจจะ ทำให้ร่างกายเราสะอาดขึ้น หรือว่าตรงมือที่เราจะไปแตะของมันสะอาดขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยที่เป็นเชื้อโควิด ติดเชื้อโควิดอยู่เนี่ย ก็ยัง ไอจามถ่ายทอดได้เป็นปกติอะนะครับ เพียงแต่ว่าตรงตัวเขาสะอาดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็อันอันนี้ก็คือไม่ไม่ได้จำเป็นนะครับ แล้วก็ ทางสมาคมก็ยังบอกว่าเอ้ยอาจจะอันตรายต่อต่อคนที่ที่ฉีดพ่นยาพวกนี้ด้วยนะครับ เผื่อบางคนแพ้ไอ้พวกยาพวกแอลกอฮอล์มันอาจจะรุนแรงเกินไปก็อาจจะมีอันตรายได้นะครับ ก็สรุปว่าไม่แนะนำให้ฉีดพ่นบนตัวคนแล้วกันนะครับอ่า ก็ต่อมาครับ ข้อที่สอง การฉีดพ่นและอบฆ่าเชื้อด้วยสารเคมีตามสถานที่ต่างๆ เพื่อทำลายเชื้อโควิด สิบเก้า ดีจริงหรือเปล่าหรือไม่ดีนะครับ คือทางสมาคมโรคติดเชื้อยืนยันว่าไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องทำนะครับ แถมว่าถ้าเกิดทำพลาดทำผิดอาจจะซวยยิ่งกว่าเดิม หมายความว่าอะไรครับ คือปกติการฉีดพ่นฆ่าเชื้อแบบไปทั่วนั่งฉีดฉีดไปทั่วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร นะครับ คือทำไปแล้วไม่ช่วยอะไรและเสียเงินอารมณ์ประมาณนั้น แต่ถามบอกมีผลเสียไหมบางคนบอกเฮ้ยฉีดมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ มีตังอยากฉีด แต่สมาคมโรคติดเชื้อบอกว่า คือมีตังแล้วฉีดแล้วยังจะซวยอีก หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าท่านอาจจะ เพราะว่ามันเป็นแรงดันสูงใช่ไหมไอ้ที่พ่นฉีดเข้าไปเนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีเสมหะหรือว่าเขาเรียกว่า สารคัดหลั่งของของผู้ป่วยที่มีเชื้อโควิดเนี่ยติดอยู่เนี่ย ไอ้ไอ้แรงดันอัดแรงดันของไอ้เครื่องพ่นเนี่ยมันไปพ่นให้เชื้อมันฟุ้งกระจายขึ้นมาอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเชื้อมันจะยิ่งยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งติดต่อได้ง่ายกว่าเดิมอันนี้ยิ่งยิ่งซวยซ้ำกำซัดเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ แล้วแล้วสรุปว่าจะทำความสะอาดไอ้ห้องนั้นยังไงล่ะ ทางสมาคมโรคติดเชื้อเนี่ยเขาบอกว่า แนะนำด้วยการปิดพื้นที่ส่วนกลางนั้นแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ได้รับการอบรมเนี่ยมาทำความสะอาดโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้เป็นการเช็ดโดยใช้น้ำยานะครับน้ำยาฟอกขาวเช็ดความความสะอาดพื้นที่ทั่วไปอ่ะก็คือน้ำยาเช็ดพื้นทั่วไปเนี่ยครับผมอ่านตามที่ที่เขาเขียนมานะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งอย่างน้อยประมาณสิบห้านาทีนะครับเช่นพวกห้องน้ำโถส้วมแล้วก็พื้นที่ที่อาจจะพบสารคัดหลั่งของกลุ่มผู้ป่วยได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็คือทำความสะอาดเป็นอย่างดีแล้วกันนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวของเราเองนั่นแหละครับที่จะต้องป้องกันในการที่ ใส่แมส social distance มากกว่าสองเมตรนะครับแล้วก็ล้างมือก่อนกินอาหารนะครับอย่าเอามือไปแปะน่องแปะหน้าอยู่บ้านให้เยอะแค่นี้โอกาสติดโควิดก็น้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้ก็สรุปง่ายๆครับว่าเรื่องการฉีดพ่นฆ่าเชื้อก็ไม่ต้องไปเสียตรงเสียตังค์เนาะ <laughs> มันก็ไม่จำเป็นนะครับสำหรับสมาคมโรคติดเชื้อท่าน อธิบายมาเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนใครทำหรือไม่ทำอันนี้แล้วแต่นะครับก็มาอ่านให้ฟังนะครับไม่ได้เข้าข้างใครหรือว่า <laughs> ไม่ได้อยู่ฝั่งใครอ่านตามเนื้อผ้าและตามความเห็นและความจริงครับขอให้ทุกท่านสุขภาพดีและผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ